Ooh, do you think I'm deserve it all?
여자 그룹 같은 경우에는 빨리 데뷔시키고 싶은 그룹이 마음속에 <laughs> 있는데요. 제가 여자 팀을 정확하게 말씀드릴 수 있는 이유는 4명을 이미 확정해 놓은 상태고요.
ทำคนไทยไม่ได้พักอีกแล้วค่ะสำหรับค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ในเกาหลีใต้อย่าง YG Entertainment กับเด็กไทยคนล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวออกมา หลังยังฮยอนซอก ผู้บริหารของค่ายออกมาประกาศผ่านทางช่อง YouTube ของ YG เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2568 ว่ากำลังจะทำเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่โดยใช้ชื่อโปรเจกต์ว่า YG Next Monster ประกอบไปด้วยสมาชิกทั้งหมด 4 คน ซึ่งในตอนนี้ก็มีการเปิดไลน์อัพมาแล้วถึง 2 คน โดยคนแรกคือเอเวอรี่ชาวออสเตรเลีย รับตำแหน่งแรปเปอร์ และคนที่ 2 คือชัญญา รับตำแหน่งร้องเพลงหรือ vocal ซึ่งเป็นเด็กไทยของเรานั่นเอง หลังจากรู้ว่าน้องเป็นคนไทยก็เล่นเป็นกระแสฮือฮาทำเอาคนแซวว่า YG ต้องมีเด็กไทยจนเหมือนกลายเป็นประเพณีไปแล้ว โดยในวิดีโอเธอได้โชว์ทักษะในการร้องเพลงที่มีชื่อว่า The Crush ของ Olivia Rodrigo ซึ่งเสียงและการถ่ายทอดอารมณ์ของเธอ ก็สามารถสะกดสายตาคนดูได้อย่างอยู่หมัดค่ะ
Ooh, do you think I'm deserve it all?
ชัญญ่านับว่าเป็นคนไทยคนที่ 4 ตั้งแต่ค่ายเคยเปิดตัวมา โดยรุ่นพี่ทั้ง 3 คนก็เป็นที่รู้จักในวงการเคป๊อปเป็นอย่างดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลิซ่าแบ็คพิงค์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก และชิกิต้ากับพาริตาเบบี้มอนสเตอร์ที่ผลงานโดดเด่นวิ่งตามรอยรุ่นพี่มาติดๆ หลายๆ คนมองว่าโปรเจกต์ครั้งนี้แอบมีความคล้ายกับตอนที่ค่ายสร้างวงแบ็คพิงค์ขึ้นมา แต่ยางฮยอนซอกก็เคยพูดไปเมื่อวันที่ประกาศโปรเจกต์ว่าทั้ง 4 คนคือกลุ่มคนที่เขามองว่าเข้ากันที่สุด ส่วนเรื่องบุคลิกก็อาจจะมีความคล้ายคลึงกับรุ่นพี่บางคนอยู่บ้างค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ